สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการโซเชียลโซแซบนะครับเรากลับมาเจอกันกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ฮะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยในเรื่องโซเชียลนะสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆที่มาฝากกับคุณผู้ชมนะครับพี่นะฮะเขาบอกว่าใจเขาใจเราต้องรู้จักผลัดกันให้บ้างวันไหนใครเหนื่อยอีกคนก็ช่วยดูแลนี่แหละคือรักแท้ที่ดูแลกันได้
อันนี้ภาษาฝรั่งเขาเรียก give and take
Give and take
บางครั้งเราต้องเป็นผู้ให้
อาครับ
บางครั้งเราต้องเป็นผู้รับ
ครับ
ถ้าเราจะเอาแต่การเป็นผู้รับ
อืม
เราไม่ให้เลย
เราไม่เป็นผู้ให้เลย
เราก็กลายเป็นคนเอารัดเอาเปรียบคนอื่น
อ๋อ
และคนอื่นที่เขากำลังชั่งตวงวัดอยู่เขาก็จะรู้สึกว่าอะไร
ครับ อืม
คบกันนี้มีแต่จะเอาอะไรจากเขา แต่เคยให้อะไรเขาบ้างหรือเปล่า
อ
เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่รับ
ื ม รับ
ต้องให้
ต้องรู้จักให้บ้าง
แต่ขณะเดียวกันก็อย่ามัวแต่ให้แล้วไม่ได้รับ
ครับ อืม
เพราะคนที่มัวแต่ให้และไม่ได้รับสักวันหนึ่ง ความอดทนจะหมดไป และจะเริ่มตระหนักรู้ว่าตัวเองนั้นเสียเปรียบ
อ๋อ ครับ
และเมื่อวันถึงที่เรารู้สึกว่า
อืม
เรามีแต่ให้ แต่ทำไมเขาไม่คิดจะทำอะไรที่เป็นการตอบแทน การให้ที่เป็นความดีของเราบ้าง
อืม
สุดท้ายเราก็จะเหนื่อย
อาใช่ครับใช่เราก็จะเหนื่อย
แล้วเราก็จะมีความรู้สึก พอกันที ฉันไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
ฉันให้เธอมากเหลือเกิน
อืม
แต่ทำไมเธอไม่ให้ฉันบ้างเลย
อาใช่
ฉันก็ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบเธอ
ครับ
แต่ฉันก็ไม่อยากจะถูกเธอเอาเปรียบ แต่จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เอาเปรียบฉัน เพียงแต่เธอไม่รักฉันมากพอที่เธอจะให้อะไรฉันบ้าง
อืม ครับอืม
ดังนั้นตอนนี้ฉันรู้แล้ว
อืม
โอกาสที่จะทำให้เธอรักฉันและทำอะไรดีกับฉัน ที่ถือว่าเป็นการให้ มันน่าจะไม่เกิดแล้ว
อืม
ดังนั้นก็พอกันที
โอ้ครับ
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นให้อย่างเดียว
อืม
ก็จะรู้สึกเหนื่อย
ใช่
รับอย่างเดียวก็เป็นคนเห็นแก่ตัว
<clears throat> ใช่
ฝรั่งจึงบอกว่าชีวิตคนเราจะคบจะหาสมาคมกันก็ต้อง give and take
อืม
ต้องให้บ้างรับบ้างค่ะ
ให้ รับบ้างนะฮะมันก็ต้อง ให้ balance กันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่าใจเขาใจเราอันนี้หมายความว่าทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่แค่ชีวิตคู่อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอะมาอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆใน Social นะฮะเขาบอกว่าเมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้เนี่ยมีอยู่อีกสักกี่วันทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับหากลองคิดดูดีๆจะพบว่ามีแต่ถูกใจกับไม่ถูกใจ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนเขาพูดเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องที่ว่าคนเรามีเวลาอยู่บนโลกนี้ไม่ได้มากมายอะไร
ใช่
ต่อให้คนที่อายุยืนเนี่ย
ครับ
มันก็แค่ 30,650 วัน
อา
ก็คือ 100 ปี
ครับ 100ปี
นะคะ
ครับ
และเราก็มีคำพูดว่าตายวันตายพรุ่งไม่รู้ที่
ใช่
ดังนั้นเราจะเสียเวลาไปทำไม
ครับ
กับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์
อ๋อ
อย่าไปเสียเวลา นะคะ
อย่าไปเสียเวลากับความทุกข์
เราคบกับคนคนนี้จะเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนก็แล้วแต่
ครับ
คบไปแล้วมันไม่มีความสุข มันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องร้อนอยู่ตลอดเวลา
อืม เออเครียดทุกวันเลยทำไมเราต้องมาเครียดด้วย
แล้วเราจะคบกับเขาต่อไปเพื่ออะไร
อา
คือเราจะไปดูถูกตัวเราเอง
ครับ อืม
นะคะคนที่ทนคบกับคนที่ไม่ใช่
ครับ
คือคนที่ดูถูกตัวเอง
อืม
ดูถูกว่าตัวเองจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ซึ่งจริงๆก่อนที่เราจะคบกับเขาเราอยู่คนเดียวได้ไหมล่ะ
อืมอาใช่ๆๆอยู่คนเดียว
แต่เราชอบคิดว่าตายแล้วถ้าไม่มีเขาฉันจะอยู่อย่างไร
อาเราต้อง
หรือบางคนไม่กล้าเลิกกับคนที่คบอยู่ปัจจุบัน
คิดย้อนกลับไปหน่อย ครับ
เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะหาได้อีกหรือเปล่า
อืม
ทำไมไม่ถามตัวเองล่ะก่อนที่เราจะมีคนคนนี้เราหาได้ไหมแล้วก็เราหาคนคนนี้มาไง เราก็ยังเคยหาได้เพราะฉะนั้นเราทิ้งคนนี้ไปอย่าไปดูถูกตัวเองสิมันจะหาไม่ได้
อา อา อ๋อเราก็ยังหาได้อีก
เพราะฉะนั้นกับคนที่ไม่ใช่
อืม
เราก็จะต้องจากไป
ครับ
จากงานที่ไม่ใช่เราก็ควรจะจากไปแต่ตรงนี้ก็มีปัญหานิดนึง
อา
งานมันหายาก
งานหายากใช่แล้วต้องทำไง
อันนี้ ปลงสิฮะปลง
อ๋อปลง
ถ้ามีปัญญาหางานใหม่ได้
ปลง ครับ
ก็อย่าไปทนทุกข์อยู่กับงานเก่า
อืม
ไปหางานใหม่ทำแต่ถ้าเกิดหางานใหม่ไม่ทำแล้วหาทำใหม่ไม่ได้
ครับ ทานไม่ได้อืม
อย่าเป็นทุกข์ก็ด้วยการปลงเอากันเมื่อเราไม่มีปัญญาจะไปไหนยังไงมันก็ต้องอยู่ตรงนี้และจะทุกข์จะร้อนไปกับการที่อยู่ตรงนี้เพื่ออะไรในเมื่อไปไหนไม่ได้ก็ต้องทนตรงนี้ให้ได้
อ๋อ เออ เราก็มองให้มันกลางๆอย่างเงี้ยนะสบายๆขึ้นอย่างเงี้ย
คือคำว่าปลงให้เป็นน่ะ
เอออย่าไปคิดเยอะนะ
มันต้องปลงให้เป็นอย่าไปคิดมากนะเพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ได้มากมายอะไรกับคนก็ดีกับงานก็ดี
เออ อืม ครับ
นะคะ เมื่อมันคบหาสมาคมกันแล้วมันเป็นทุกข์เมื่อมันอยู่ในที่ทำงานนั้นมันเป็นทุกข์
เป็นทุกข์อืม
ไปซะ
อืม
เพราะเวลาของเรานั้นมีไม่มากไม่มายนัก
ครับผมนะฮะ
นะครับอันนี้นะพี่ว่านะ หลายคนดูรายการนี้อาจจะต้องเถียงกับพี่แน่ๆโดยเฉพาะยิ่งหมอ นะครับ
จริงเหรอ
พี่เป็นคนไม่เชื่อหมอถ้าหมอมาห้ามพี่ในการจะทำสิ่งที่พี่มีความสุข
อ๋อ
เพราะพี่ไม่รู้พี่จะตายวันไหนอะถ้าหมอห้ามพี่กินทุเรียนแล้วพี่จะอยู่ไปทำไมอะ
<chuckles>
หมอบอกห้ามกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วพี่จะอยู่ไปทำไม
อาก็จะได้อยู่ถ้ากินอาจจะเป็นน้ำตาลเนี่ยอยู่ก็ไม่กินก็อีกได้อีก
ไม่รู้ว่า
ไม่ป่วย
พี่ถือว่าถ้าจะอยู่ต้องมีความสุขทุกวันก็พี่ไปเอา list ของผลไม้ที่ควรกินและไม่ควรกินนะคะ
ครับ
อีอันที่ไม่ควรกินใช่ของพี่ทั้งนั้นเลย
<laughs> เออ
ทุเรียนมะม่วงลองกองลังสาดไอ้ลองกองลิ้นจี่ลำไยขนุน
อา ครับครับ อืม
ใช่หมดเลย
เออ
แต่อีอันที่บอกควรกินไม่ชอบหมดเลย
ห้ามหมด <laughs>
โอ้ย
อาจจะ ได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะ
ถ้าเกิดพี่เชื่อหมอนี่พี่บอกพี่ตายดีกว่าพี่จะอยู่ไปทำไม
<laughs> เออ
ไม่รู้ว่าพี่จำได้ไหมว่าแต่ก็ตายไปแล้วนะอาม่า
อะฮะ
อาม่าเขาถามหลาน
อา
เรื่องสูบบุหรี่หรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้สูบ
อืม
แล้วเรื่องกินเหล้าป่ะ
อืม
ไม่ได้กิน หรือไปเที่ยวซ่องหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้ไปเที่ยว
ครับ
แล้วถ้าเกิดเรื่องก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้สักอย่างแล้วจะอยู่ไปทำไมวะ
อ๋อเออ ครับ
คือหมายว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าความสุขอะ
ความสุข
ซึ่งแน่นอนมันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกนะแต่อาม่าแกก็
อืม ครับ
go extreme นะแกก็ไปในเรื่องที่สุดๆเลยว่า
อา ก็คือให้มันชัดแหละให้มองเห็นภาพ
หลานนะอยากจะอยู่อายุยืนมากแกก็เลยลองถามหลานดูในสิ่งที่คนเขาคิดว่าเป็นความสุขนะ
อืม ครับ ครับ
ถามสูบบุหรี่ไหมไม่สูบกินเหล้าไหมเที่ยวซ่องไหม
อืม อืมไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนเขาเรียกว่าความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลานอยากอายุยืนกันนะแล้วเราจะอยู่ไปทำไมนะฮะก็เหมือนกัน
อา <chuckles> เออ
ถ้าเกิดพี่อายุ 75 แล้วแล้วคนบอกให้พี่อยู่ต่อไป
อ๋อครับ อืม ครับ
อย่ากินนะทุเรียนอย่ากินนะมะม่วงอย่ากินนะลำไยอย่ากินนะลิ้นจี่อย่ากินนะลองกอง
<chuckles> ครับ เออ
ฮะ
<chuckles>
อยู่ทำไมเนี่ยอยู่ทำไม
มันก็ต้องมีให้มีความสุขบ้างเนาะอาเดี๋ยวก็เอาไปเอาวางไว้ให้กิน
คือไอ้อันที่กินนะพี่พอจะกินได้ก็อย่างเช่นมะละกอหรือแตงโมโอเคพอจะได้แต่แอปเปิ้ลอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย
อา
ฝรั่งอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย
โอ้โฮ เออ
โอ้โหไอ้อะไรที่ก็ให้กินเราไม่ชอบอะไรที่ก็ห้ามกิน
ครับ เออ
ชอบมาก
ชอบมากแล้วก็กินบ่อยด้วยอย่างงี้นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ายังมีเรื่องใน Social มาฝากกันต่อนะครับสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่บอกว่าอะไรถูกใจอะไรไม่ถูกใจนะครับเราก็ดูกันให้ดีนะฮะถัดมาครับคุณผู้ชมครับโปรดจำไว้ให้ดีอย่าไปเล่า มีเรื่องเศร้า อะไรเนี่ยโปรดจำไว้ได้ดีอย่าไปเล่ามีเรื่องเศร้าก็อย่าไปพูด
อ๋อ
คนจริงใจมีน้อยได้ดีเขาหมั่นไส้พอยากไร้เขาก็สมน้ำหน้า
โอเค เอาทีละประโยคเลยนะ
อ่ะ ได้ดีอย่าไปเล่าอย่างนี้เหรอฮะ
ก็แปลว่าการเล่าเรื่องที่เราได้อะไรดิบๆดีๆต้องระมัดระวัง
อา
คนบางคนนั้นเขามีมุทิตาจิตเขาก็จะยินดีกับเรา
อา
แต่คนบางคนที่มีมุทิตาจิตเขาจะหมั่นไส้
อานี่ไงได้ดีเขาจะหมั่นไส้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
อิจฉาอย่างเงี้ยเหรอครับ
จริงๆเราได้รางวัลเราได้ทุนเรา ชนะประกวดเรา
อา
ประสบความสำเร็จในความรักอะไรต่างๆนานาเหล่านี้
อือฮึ
ให้เขาถาม
อ๋อ
ถ้าเขาไม่ถามอย่าเล่า
ให้ถามเองนะ
ถ้าเขาถามจงเล่า
อา
ถ้าเขาไม่ถามอย่าไปเล่าอะไร ที่เป็นการอวดตัว
อาครับ
นะคะ เพราะว่าคนเขาจะหมั่นไส้
อา
ก็พี่รู้ไหมทำไมรายการเด็ก
รายการเด็ก
ถึงเจ๊ง
อา
รายการเด็กที่เอาเด็กมาแสดงเป็นรายการเพื่อเด็กทำไมถึงเจ๊ง
อ๋อครับอะฮะๆเด็กมันเด็กแข่งกันอย่างงี้เหรอ
เพราะอะไร
พ่อแม่เหรอ
เด็กในโชว์ดีเกินไปจนกระทั่งเด็กที่ดูกูเป็นไม่ได้
อ๋อเออใช่
คือตัวละครนั้นน่ะซื่อสัตย์สุจริตเก่งกาจอาถรรพ์
ใช่อันนี้ อืม
ไอเด็กมันดู
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เด็กไม่ชอบดู
อ๋อ
เพราะดูแล้วเด็กจะรู้สึกว่าตัวเองด้อย ก็พี่ไม่เห็นเหรอรายการเด็กเจ๊งกันหมด
เอออันนี้แทบจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะเพราะว่าแล้วนอกจากนั้นคือจะเป็นน้องๆที่มาแข่งขันต่างๆเนาะ
ใช่
พอเรานั่งดูแล้วโอ๊ยอย่างเงี้ย
แต่ในขณะเดียวกันนะซิทคอมของฝรั่งนะ
ครับ
เขาจะมีเด็กที่มีความบกพร่องแล้วได้บทเรียน
อา
ใช่ไหมอย่างเช่นเด็กหนีเรียน
อาใช่ๆอา
เสร็จแล้วเนี่ยพอหนีเรียนเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นบทเรียนในตอนจบ
ครับ
เด็กทำผิดแล้วโกหก
อืม
แล้วทำให้เกิดปัญหาอะไร
ครับ
และสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้รับบทเรียน
อือฮึ
อย่างเงี้ย เด็กมันดูได้เพราะว่าเด็กที่เป็นตัวละครนั้นไม่ใช่คนดีเลิศประเสริฐศรี
อา
เป็นเด็กหนีเรียนเป็นเด็กโกหกเป็นเด็กขโมยกินขนม
อา คือเป็นชีวิตจริงอย่างงี้เนาะ
ใช่แล้วเด็กก็รู้สึกว่าโอเค
เป็นเรื่องที่แบบ
เขาก็บกพร่องเหมือนฉันแต่ในที่สุดเขาได้บทเรียน
เออฉันน่าจะได้แบบนั้นบ้างน่าจะได้ดีบ้างในอนาคต
โอ้โห แต่เด็กในละครของเรานี่ดีมากเก่งนิสัยดีซื่อสัตย์สุจริตช่วยเหลือคนนั้นช่วยเหลือคนนี้เด็กนั่งดูกูไม่เป็น
เออ ไม่ได้ว่ะทำไงก็ไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
ถึงบอกว่าถ้าเรามีอะไรดีอย่าไปเล่าถ้าคนเขาไม่ถาม
อืม เออจริงๆรอถามแล้วฟาดเข้าไปเนาะ
ถ้าเขาถามแล้วเราตอบก็ไม่เป็นไรก็เมื่อเขาถามเราก็ตอบได้
เล่าเข้าไปนะ เออก็ถามฉันเล่าให้ฟังอย่างงี้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ถามแล้วเราเล่าเนี่ยเราจะเป็นคนหน้าหมั่นไส้
อืมนะครับ
นะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่ง ที่บอกว่า มีเรื่องเศร้าเนี่ยจะไปเล่า
มีเรื่องเศร้าอืมอย่าไปเล่า
อันนี้พี่มีประสบการณ์เลยพี่เล่าในรายการหลายครั้งแล้ว
ครับ
แต่คนหลายคนอาจจะไม่ดูขอทบทวน
อาเชิญครับ
เมื่อก่อนนี้ ก็มี สถานที่เขาจะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องนวดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเรื่อง
ครับๆ
โยคะออกกำลังกาย
อา
ดังมากของประเทศไทย
ครับ
พี่ก็ไปเป็นสมาชิก
อา
ทีนี้ในการเป็นสมาชิกเขาก็มีฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาคนหนึ่ง เป็นหนุ่มหล่อมาก
ครับ
นะคะ เราก็ได้พูดคุยกัน
ครับ
พี่ก็ชวนเขาไปกินข้าว
อืม
ก็ไป พอไปนะก๊อปปี้เขาเป็นหนุ่มพม่า
อืม
ที่พ่อแม่มาลงทุนอยู่ที่เมืองเหนือของประเทศไทย
อืม
แล้วก็ถูกโกง
อาครับ
เขาเป็นครอบครัวมีอันจะกินแต่พ่อเขาถูกโกง
ครับ ถูกโกงอา
จึงทำให้บ้านเขาทรุด
ครับ
แล้วก็เมื่อทรุดเขาก็ต้องตระเวนออกหางานทำแล้วก็มาเป็นทำงานประชาสัมพันธ์
เขาต้องทำงานอา ครับ
กินข้าวด้วยกันก๊อปปี้เขานั่งเล่าเรื่องชีวิตรันทดของเขาที่บ้านเขาถูกโกง
อ๋อครับ
แล้วก๊อปปี้กับข้าวมื้อนั้นมันจะอร่อยไหม
<chuckles> ไม่ได้นะ
คือเรามีความรู้สึกว่าไอ้ความหล่อเขามันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วอะ
ครับ อ๋อ
มันถูกกลบด้วยเรื่องเศร้า
อาๆๆเข้าใจแล้ว
นะฮะ วันนั้นกินข้าวไม่อร่อย
ครับ
อาจจะไม่เป็นไรเป็นครั้งแรก
อาไม่ว่ากัน
พี่ก็นึกว่าเขาคงได้ระบายเต็มที่แล้ว
อืม
ลองนัดอีกสักครั้งสิ
ครับ
พอนัดอีกสักครั้งมาเหมือนเดิมพ่อคนนี้ลำพึงลำพัน
ก็ยังเล่าเรื่องเดิมนะ
ถึงเรื่องที่พ่อถูกโกง
อา
จนทั้งบ้านเขาซึ่งเคยเป็นบ้านมั่งมีสีสุขกลายเป็นบ้านที่ต้องทรุดโทรม
ครับ
เพราะว่าถูกโกงและเขาเองต้องตระเวนมาหางานทำในกรุงเทพ
อืม ครับ
อย่างที่เราเห็นว่าเขาเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่
ครับ อืม
พอแล้ว
<chuckles>
สองครั้งที่กินข้าวด้วยกัน
พอแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรที่ทำให้กินข้าวอร่อย
อา
ไม่มีอะไรที่ทำให้มีความสุข
ครับ
เพราะได้ฟังแต่เรื่องเศร้าที่เขาเล่ามาตลอดเวลานั่งกินอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเศร้าของเรานี่ถ้าไม่ใช่คนสนิทกันที่เราหวังจะเล่าเพื่อระบายแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะช่วยแก้ไขให้เราได้
ครับ
อย่าเล่า
อย่าเล่าอานะฮะต้องดูสถานการณ์ดูบุคคลนั้นๆด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ พอยากไร้เขาก็สมน้ำหน้าครับ
ก็นี่ไงเวลาเราเล่าเรื่องเศร้าเนี่ยจะโดนสมน้ำหน้าอ่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเกย์พี่บอกได้เลยว่า
ครับ
เวลาเกย์ถูกทิ้งเนี่ย
อืม
หาคนเข้าใจยากไปเล่าเขาก็จะบอกว่า ก็มันเพี้ยนพิสดารอย่างนี้ไงสมน้ำหน้า
<chuckles>
เกิดมาเป็นผู้ชายมันก็ต้องรักผู้หญิงที่ว่าเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วไปรักผู้ชายด้วยกันแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
เฮ้ย อืม
สุดท้ายก็โดนเขาทิ้งโอ้ยไม่เห็นใจหรอกสมน้ำหน้าหัดทำอะไรให้มันถูกต้องซะมั่งสิ
เออ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นพี่บอกได้เลย
เออ
เกย์ที่ผิดหวังอ่ะ ดูให้ดีนะ จะไปเล่าความเสียใจกับใครดูให้ดี
อืม
ว่าจะทำให้เขาเห็นอกเห็นใจปลอบใจหรือเขาจะสมน้ำหน้า
ครับ
เพราะอย่างไรคนเขาก็มองแล้วว่าการที่เกย์ไปรักผู้ชายมันเป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้องมันไม่เหมาะไม่ควรดังนั้นเมื่อผู้ชายเขาคิดได้เขาเลิกคบมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
จะโดนซ้ำเอานะ
จะโดนซ้ำเติมไงเขาจะบอกว่าก็
ก็บอกเออ
ทำให้เหมือนชาวบ้านเขาสิ ฮะ ก็ผิดปกติแบบอย่างเงี้ยมันถึงได้โดนไงใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดกระเทยผิดหวังกับความรัก จงเก็บเอาไว้คนเดียว
เออไม่ต้อง
อย่าไปเล่าให้คนเขาสมน้ำหน้า
ที่สาธารณะนะ อา บางคนผมเห็นนะบางคนร้องไห้อัดคลิปลง Social Network ต่างๆ
เว้ยอันนี้ทั้งหญิงทั้งชายเขาบอกแล้ว
<chuckles> นั่นน่ะสิ
อย่าเอาเรื่องความเสียใจของตัวเองไปลงใน
ครับ
Facebook มันไม่ควร
อ๋อ
ไม่ควร
เออนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็รู้ว่าเรากำลังมีจุดอ่อนใดๆอยู่เนาะก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะเรื่องนี้นะ
แต่นอกเหนือจากไม่เอาเรื่องเศร้าแล้วนะคะ
เออ
ไอ้เรื่อง F สินค้าก็ไม่ต้องลง
<chuckles> ทำไมอะ
มีคนบางคนพอ F มาแล้วชอบลง
อา
เนี่ยเพิ่งไปถอย iWatch มาใหม่เป็นไงล่ะบางคนก็จับกล่องแล้วทำเป็นคลิปเลยนะ
อ๋อ อา
นี่ iPhone 14 Pro Max อ่ะแกะเดี๋ยวแกะอ่ะแกะอ่ะแกะแล้วดูนะนี่
อา
สีอะไรเป็นไงเลิศไหม
เจ้าหนี้ตามนะ
อีกคนพวกนี้พี่ unfollow เลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
จริงพี่ unfollow ไปหลายคนแล้วคนพวกนี้ ก็นี่ไงคำว่าหมั่นไส้ไง
อ๋อ
หมั่นไส้และ unfollow
<chuckles> เอาล่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่ง อะไรกับเราสองคนนะฮะแต่เราขอเบรกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรากลับมานะสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุก2กลิ่น เลือก Richesse สิครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
อ่ะมากลับมาช่วงสุดท้ายนะฮะแหมเมื่อสักครู่นี้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะปัจจุบันเรื่องนี้จริงๆนะ
ก็คือระมัดระวังตัวอย่าไปทำตัวให้คนหมั่นไส้
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นเขาก็มีความทุกข์ร้อนส่วนตัวของเขา
อ๋อ
แล้วเราจะเอาความทุกข์ร้อนของเราไปถาโถมให้เขาทำไม
ฮะ อืม
นะคะถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่ห่วงใยเราถามถึงสารทุกข์สุขดิบของเรา เรื่องอะไรที่เป็นความเศร้าถ้าเราช่วยเหลือตัวเราเองได้ในการจะดูแลตัวเองก็เก็บเอาไว้นะคะแต่ถ้าเราจะระบายกับใครสักคนหนึ่งต้องมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจเราและเขานั้นมีลักษณะเหมือนพี่เลี้ยงที่เราจะหาคำปรึกษาหารือได้แต่ถ้าไม่ใช่คนอย่างนั้นเก็บเอาไว้เถอะค่ะ
ครับ อืม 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 เก็บไว้นะครับเพราะว่าคนจริงใจคนจริงใจเนี่ยมีน้อยนะครับนะฮะนี่แหละคนนะครับเขาก็พูดคุยกันในโซเชียลนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ